มาดูข่าวนิวคาสเซิลกันหน่อยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เปิดดูทุกเว็บไซต์
ครับผม
ของสื่ออังกฤษนะครับ BBC Sky Sport Daily Mail Express Mirror The Times
โอ้ อืม ทุกสื่ออะ
ทุกสื่อของอังกฤษเอาเรื่องของราฟาเอล เบนิเตสขึ้นหัวใหญ่สุดเลย
นะครับ ก็เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกันว่าเป็นแบบฟ้าผ่าเลย
อืม
ครับ
ใช่
ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้ว
อย่างเป็นทางการนะเพราะว่าสโมสรประกาศแล้วด้วย
นะอย่างเป็นทางการ
ก็คือไม่ต่อสัญญานั่นเองแล้วซึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
สัญญาปัจจุบันเนี่ยมันมีถึงแค่วันที่ 30ก็เท่ากับว่าเหลือสัญญาอีก5วัน
ครับ
ก็เลยออกก่อนเลยไม่ต่อ
ออกยกทีมเลยไหม ยกทีมเลยนะ
ก็นั่นแหละวันที่30ก็คือไม่ต่อไงไปกันหมด
ใช่ก็คือไปกันหมดเลย
เออไปกันหมดเลย
ยกแก๊ง
โอ้
ครับ
เนี่ยเขาบอกเลยว่าสตาฟก็ออกหมดนะครับ
โห
ครับ
ของราฟาหลายคนเลย
คือต้องเปลี่ยนยกชุดอะเอาวางง่ายๆ
แล้วประมาณกลางเดือนคือการเริ่มกลับมา pre-season แถวๆกลางเดือนหน้า
ครับ
โอ้โห
ต้องหากุนซือให้ทันก่อนกลางเดือน
อันนี้คือทิ้งบอมเลยอาจจะเป็นเพราะว่าความขัดแย้งมีแหล่งข่าวที่เขาเปิดเผยนะเบื้องลึกเบื้องหลังก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการเปลี่ยนเจ้าของสโมสร
เออ มันค้างมานานนะครับ
แล้วเรื่องของงบประมาณในการเสริมทัพเรารู้กันดีว่าไมค์แอชลีย์เนี่ยผิดสัญญากับเบนิเตสมา1 ซัมเมอร์แล้ว
ครับ
อืม
เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเดือนมกราคมก็บอกจะให้เสริมทัพ100ล้าน
ครับ
ก็ผิดนัดมาตลอดนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดลงไป
ครับ
ใช่แล้วก็หลังจากที่ราฟา
ครับผม
ยืนยันว่าไม่ต่อสัญญานะครับกระแสของแฟนบอลนิวคาสเซิลที่อังกฤษเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้ครับ
ครับ
มีการประท้วงกันแบบจัดหนักจัดเต็มดูภาพนี้นะครับ
อืม
สโมสรรวยเป็นอันดับ19ของโลกแล้วคุณเอาเงินไปไหนหมด
เงินแม่งไปไหนหมดวะนะ
เออ
นะเพราะว่าเว็บไซต์ด้านการเงินเนี่ยเขาประเมินว่านิวคาสเซิลคือทีมที่รวยอันดับ19ของโลกเลยนะ
ของโลกเลยนะของ
คือ
ทีมฟุตบอล
โลก
ไมค์แอชลีย์คือเจ้าของ Sport Direct Arena
อืม
ผมไปอังกฤษอ่ะผมเดินไปทางไหนก็เจอ
ที่ เยอะแยะมากมาย
คือเป็นร้านขายของกีฬา
ใช่
ใช่
ที่ใหญ่มากของ
ให
ใหญ่มากใหญ่มาก
อังกฤษ อืม
ญ่มากนะครับแล้วแถลงการของนิวคาสเซิลเขาออกมาบอกว่าพวกเราเนี่ย นะพยายามอย่างหนักในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเบนิเตสแต่สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้
ฮะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณราฟาและทีมงานของเขาสำหรับการทำงานอย่างหนักในตลอด3ปีที่ผ่านมา
อืม
แต่แฟนบอลไม่อยากขอบคุณนะแอชลีย์แน่นอน เพราะว่า
มีแอชลีย์เอาท์
แอชลีย์เอามาดูครับแฟนบอลนิวคาสเซิลรวมตัวกันประท้วง
ครับผม
หนักและรุนแรงถ้าเกิดใครอยากรู้ ว่าปมปัญหาจริงๆของราฟากับไมค์แอชลีย์มันเป็นยังไงคืนนี้รอดู
ครับ
Siamsport เจาะประเด็นได้
ใช่ครับเจาะประเด็นเรามาพูดกันถึงเรื่องนี้แหละว่า
อืม
มันมีปัญหาอะไรแล้วปัญหาหลังจากนี้สิพอไม่มีลาฟาแล้ว
ครับ
เฮ้ยมันจะเกิดหายนะอะไรขึ้นกับนิวคาสเซิลอีกหรือเปล่า
ครับ
มันเหมือนจะเป็นทิศทางที่ <coughs> ตอนแรกเหมือนจะดีนะตอนที่จะกำลังจะได้เจ้าของสโมสรใหม่
ครับ เหมือนกับโอ้โหแฟนบอลก็กระดี่กระดาตอนนั้น
แต่ตอนนี้เหมือนจะทั้งไม่ได้เจ้าของสโมสรใหม่และกับการหากุนซือที่ให้ดีกว่าลาฟา
โอ้โห
มันจะเป็นไปได้ไหม
เป็นงานที่ยาก
โอ้โห
งานที่ยากคือกระแสการขับไล่ไมค์แอชลีย์มันมีมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วพอลาฟาออกเนี่ยมันอาจจะเป็นการจุดไฟให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ ก็
อืม
ก็เป็นไปได้
นี่แหละเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันในเจาะประเด็น
ครับ อ่า
ซึ่งคำถามที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
ครับ
เมื่อราฟาออกไปทิศทางตอนนี้ใครคือเต็งหนึ่งที่จะคุมนิวคาสเซิล
อ่าคือ
อืม
เปิดโผล่มาเลย
มันก็มีเป็นบ่อนรับพนันถูกกฎหมาย
อ่า
ของอังกฤษนะครับก็เต็งเอาไว้หลายสำนักเลยยกให้คนที่เป็นเต็งหนึ่ง
ใช่
อืม
คือโชเซ่มูรินโญ่
นี่
เออ
นะเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาแทนที่ของราฟานะครับด้วยราคาแทง5จ่าย13
ครับ
ส่วนตัวเต็งที่รองลงมานะครับมีมิเกลอาร์เตต้ามีแกรี่ไม่ค่อยมั่นใจ
แกรี่มัง
อืมไม่ให้ผมเล่นเลยเหรอ
อ้าวก็
ไปแย่งน้องมาเล่นน่ะพี่นพ
เอ้าไม่ก็นึกว่าน้องชงให้ผมเล่นไง
อ๋อ
แกรี่มังนะครับอัฟรามแกนแล้วก็เดวิดมอยส์นะครับเรียงลำดับตามลงมานะ
อืม
นี่เดี๋ยวผมเปิดชาร์ตให้ดู
ครับ
นี่
นะครับจาก บอลรับพนันถูกกฎหมายพวกสกายเบ็ดพวกนี้นะฮะ
ครับผม
มูรินโญ่อาร์เตต้าแกรี่มังอัฟรัมแกนเดวิดมอยส์แอนโทนีฮัตสันคริสฮิลตันแล้วก็ยอกก้า
ครับ
อืม
อันนี้คือตัวเต็งล่าสุดที่เขาประกาศออกมา
อืมอืม
อืม
ทีนี้
พวกนี้ว่างงานส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ชื่อชั้นดีๆทั้งนั้นเลยนะถ้าเข้ามาแทนอ่ะ
ก็โอเคแต่ผมมองว่า
โอเคเลย
ถ้าเอาชื่อชั้นที่ดีกว่าลาฟามีแค่คนเดียวมีแค่มูรินโญ่
มูรินโญ่นะฮะ
ก็ที่เป็นเต็งหนึ่งนี่แหละ
ใช่
คือ Sport Media Set เนี่ยสื่อของอิตาลีเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามูรินโญ่เนี่ยต้องการดึงมาโกมาเตรัสซี่อดีต
อืม
นี่
ลูกน้องที่อินเตอร์เนี่ยมาร่วมงานด้วยถ้าได้เข้ามาแทนที่ของราฟานะฮะ
คนนี้นะฮะ
แต่ว่าเดอะมิลเลอร์เขาก็จี้จุดไปที่จุดหนึ่งนะที่มันน่าสนใจก็คือ
ครับ
ขนาดราฟาเงินเสริมทัพยังไม่ค่อยได้เลย
อันเนี้ย
แล้วมูรินโญ่มาจะได้ไหมเนี่ย
เป็นจุดสำคัญเลย
อืม
คือราฟาเนี่ยผมมองราฟานะคือผมมองว่าเขาเป็นกุนซือที่ค่อนข้างใจเย็นนะ
ครับ
ครับ
ค่อนข้างใจเย็นอ่ะไม่เป็นไรเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเมื่อบอร์ดไม่ให้เงินเสริมทัพโอเคเราก็ ดึงคนที่ราคาเนี่ยรองลงมาหน่อยที่มันพอใช้งานได้ในงบประมาณที่มันพอจะจัดสรรได้แต่มูรินโญ่มันแตกต่างมู
อืม
อืม
รินโญ่เนี่ยเขาเข้ามาเขาต้องมีเป้าหมาย
ครับ
ต้องมีนักเตะถ้าคุณวางเป้าให้เขาคุณต้องพานิวคาสเซิลประสบความสำเร็จนะนั่นหมายความว่าคุณต้องสนับสนุนเขาด้วย
ใช่
แต่ถ้ามาจำกัดงบบอกว่าซัมเมอร์นี้มูรินโญ่คุณเอาไปแค่30ล้านปอนด์นะ20ล้านปอนด์นะมูรินโญ่ทำไม่ได้บอกว่า
อืม
มูรินโญ่ ถ้าเราจำมาได้ 2-3 เดือนที่แล้วมั้งไม่เกินนี้
อืม
ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เขาอะมีเป้าหมายจะกลับมาคุมทีมในฤดูกาลใหม่นี่แหละ
อืม
แต่หนึ่งในสิ่งที่เขาจะเลือกเลยคือต้องเป็นทีมที่มีโปรเจกต์ที่เขาพอใจ
เออเนี่ย
และผมไม่มองเลยไม่เห็นตรงไหนเลยที่นิวคาสเซิลจะเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะพอใจ
มันมี point หนึ่งที่มูรินโญ่พูด
เป็นไงครับ
เออ
มูรินโญ่บอกว่าทีมนั้นต้องไม่มีปัญหาภายใน
โอ้โห
ชัดเจน
อันนี้โคตรหนัก
โคตรขัดแย้งนะครับประเด็นนี้ที่มูรินโญ่พูดเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางจะเป็นนิวคาสเซิลไปได้ถ้าอิงจากบทสัมภาษณ์ของมูรินโญ่
แล้ว
ครับ
ผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าการที่บ่อนรับพนันถูกกฎหมายอ่ะปรับราคาให้มูรินโญ่ขึ้นเต็งหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
ผมว่ามันมีการปรับราคากันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ผมอยากให้สังเกตกันที่ตัวราคาต่อรอง
บ่อยอยู่แล้ว
จะสังเกตว่าของมูรินโญ่อ่ะแทง5จ่าย13มันไม่ได้ถือว่าเป็นราคาที่แบบว่าแทบจะปิดนะ
ใช่ เอา 5ไปแลก13อ่ะ
อืม
มันยังกำไรโคตรๆอยู่อ่ะ
อืม
มันยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำคือเต็งหนึ่ง
ใช่
ใช่
ยังไม่ชัวร์แสดงว่าตอนนี้กระแส บอลถูกกฎหมายในอังกฤษก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ชัวร์
อ่า
ยังลังเลอยู่
คือผม
ยังฟันธงไม่ได้ว่าเป็นใครอ่ะ
ติดตามพวกเรทพวกนี้บ่อยถ้าออกราคาที่มันยังไม่ห่างขนาดเนี้ย
อ่า
คือบ่อนกำลังงงอยู่
อืม
บ่อนกำลังหลงทางและบ่อนยังไม่ได้แหล่งข่าวที่อ้างอิง
ครับ
แต่ว่าผมไปเจอมาอันนึงถ้าผมจำไม่ผิดเทเลกราฟในบทความของเขาเขาบอ
อืม
อ่าฮะ
กว่า มูรินโญ่อ่ะเคยได้รับการติดต่อจากนิวคาสเซิลไปแล้วจริงๆอาจจะติดต่อผ่านตัวแทนอะไรแบบนี้
อืม
ครับ
แต่ ไอ้เพราะว่าแค่ติดต่อหรือเปล่ามันก็เลยทำให้อ่ะเขาก็เอาชื่อมาใส่ก่อน
อืมครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมองว่า ถ้านิวคาสเซิลยังเป็นไมค์แอชลีย์ มูรินโญ่ยังไงก็ไม่มา
อืม
แล้วดูจากทรงแล้วอ่ะเหมือนกับว่าเจ้าของสโมสรใหม่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางชิคมันซูใช่ไหม
ครับ
อืม
น่าจะยากเพราะว่าถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรจริงๆอ่ะราฟาไม่น่าจะออก
ครับ
ผมว่าถ้าเปลี่ยนเจ้าของแล้วเจ้าของรวยมหาศาลราฟาอาจจะอยากคุมต่อก็ได้
ใช่โปรเจกต์ต่างๆที่ยื่นให้อ่ะนะ
ใช่เพราะ นั่นคือ point ของเขาว่าเขาอยากได้เงินเสริมทัพเฉยๆอืม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆแล้วหรือเปล่า ว่านิวคาสเซิลแฟนนิวคาสเซิลจะต้องทำใจว่าเจ้าของซีซั่นหน้าเป็นไมค์แอชลีย์
โอ้โห
มันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูง
คือที่ผ่านมามีคนถามเราว่าเอ๊ะเรื่องของการเจรจากับ
อืม
เป็นยังไงบ้างใช่ไหม
ท่านชีคอีกชีคนึงเนี่ย
อืม
อ่า
อืม
อืม
มันไปถึงไหนแล้วมันก็ไม่มีอัปเดตจริงๆนะ
ครับ
ไม่มีเลย
ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะมีแต่ว่าเราต้องไปขุดแต่ซึ่งถ้ามันคืบหน้าจริงๆมันต้องอยู่ในสื่อใหญ่หมดแล้วแต่มันไม่ได้อยู่ในสื่อใหญ่เลยไง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอมาวันหนึ่งนอกจากเรื่องนั้นไม่อัปเดตมาอัปเดตแยกทางกับลาฟานี่มันแบบมันกลับตาลปัตรไปหมดเลยแฟนนิวที่กำลังจะแบบเอาวะอาจจะขึ้นมาเป็น
ใช่
top 7 top 8 หรือ
ได้เกิดใหม่อีกรอบนึง
top 10 ในอนาคต
หลงอีกทางอีกแล้ว
แล้วอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยในรอบนี้
อืม ใช่
ครับ
ครับ
โอ้โหเป็นซีซั่นที่แฟนนิวคาสเซิลต้องรอติดตามเลย
จริง
อืม
นะ
จะเอาใครล่ะคราวนี้
อืม
<laughs>
หมด
คือโอ้โหอีกจุดหนึ่งนะ
ครับ
เชื่อมโยงผมเปิดดูรายละเอียดเนี่ย ราฟาเอลเบนิเตสได้ค่าเหนื่อย4ล้านปอนด์ต่อปี
ครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นมูรินโญ่
อืม
3 เท่าตัวนะ
มันต้องขึ้นมาอยู่แล้ว
ค่าเหนื่อยของมูรินโญ่
คือ4 ล้านใช่ไหมสัญญาปัจจุบันแต่ว่าไอ้ผมอ่านมาสัญญาใหม่ที่มอบให้อ่ะ
ต่อปี
มีคนการพูดคุยไปรอบนึงแล้วแต่มอบสัญญาให้ปีเดียวทุเรศไหม
ครับ
อืม
<laughs> ระยะสั้น
แล้ว6 ล้าน
เพิ่มมาให้อีกนิดนึง
เพิ่มจาก4มาเป็น6
เพิ่มมาให้อีก2 ล้านปอนด์ต่อปีนะ
อืม
แต่ว่ามูรินโญ่เนี่ยผมว่าเขาอย่างต่ำต้องให้เขาไม่ต่ำกว่า15อ่ะ
ถู
ครับ
กดังนั้นอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยว่าถ้าจะเอามูรินโญ่จริงๆแอชลีย์พร้อมจะทุ่มขนาดนี้เหรอ
ครับ
ไม่มีทางเลย
ไม่อ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
คือมันคันปากเหลือเกินมันต้องรอคุยในเจาะประเด็นอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอ
มันมี
เออ
คุยกันนะครับแล้วก็ตามข่าวบอกว่าต้าเหลียนอี้ฟานนะครับใน
อืม
Chinese Super League จีน ติดต่อไปหาราฟาแล้วพร้อมจะให้ค่าเหนื่อยราฟา12ล้านยูโรอ่ะ12ล้านปอนด์ต่อปี
อืม
อัน
ครับ
อืม
นี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
รอติดตาม
ครับ
เขาบอกลาฟาไม่ปิดโอกาส
แล้วจริงๆอ่ะ ราฟาไม่ได้มีข่าวกับแค่ทีมในลีกจีน
ครับผม
เพราะบ่อนรับพนันถูกกฎหมายปรับราคาให้ราฟาเป็นเต็งสองที่จะคุมเชลซีครับ
ข่าวนี้มีคนถามเข้ามาพอดีว่าโอ้โหอย่างนี้ถ้าสมมติพลาดแล้วนะผมเอาลาฟาเลยโบ๊ทเป็นไงอ่ะโบ๊ทจัดข่าวนี้ป่ะ
อืม คือ เดอะซันเขารายงานแต่ว่ามันก็มองว่าเขาตั้งไม่ได้นะเพราะเขาไปเอาข้อมูลมาจากพวกบ่อนรับพนันถูกกฎหมาย
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งมันมี fact ของมันอยู่เขาก็แค่รายงานตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้แลมพาร์ดยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับ
อ่า
และเป็นเต็งหนึ่งแบบแบเบอร์มากเลยอันนี้คือแทง8จ่าย1
แต่เต็งสองที่ขึ้นมาแซงมูรินโญ่เลยเนี่ย
ครับ
ครับ
คือเป็นลาฟาไปเลย
คือเป็นราฟาราคาแทง2จ่าย11
โอ้โห ราคาไกลมากครับ
คือมันต่างกับเคสของเต็งหนึ่งคุมนิวคาสเซิลมากเลยนะ
อันนี้คือราคาไกลมากของแลมพาร์ดนี่คือ9เท่านะ
ใช่
ครับ
8จ่าย1ไม่รวมทุนนะครับในขณะที่ของเบนิเตสตามมาแบบ ถ้าอยู่เชียงใหม่คือเบนิเตสยังอยู่กรุงเทพอยู่เลย
ตามแบบต้องอย่างเงี้ย
กำลังโหมองไกลๆอยู่
เออ
นะแต่มันก็ทำให้เห็นว่ากระแส
เพราะฉะนั้น ใช่
มันตีขึ้นมา
อืม
ผมว่า โอกาสที่ราฟาจะมาคุมเชลซีอ่ะ ค่อนข้างยาก แต่ อย่าเพิ่งมองว่าปิดโอกาส 100% ทุกๆอย่างมันยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
ซึ่งพอทางเดอะซันเขาไปอ้างอิงจากบอร์ดรับพนันถูกกฎหมายว่าราฟาขึ้นมาเป็นเต็ง2ใช่ไหมครับ
อืม
มันมีสื่ออังกฤษอีกเจ้าหนึ่งที่สวนกลับเลย
มันยังไง
ฟุตบอลลอนดอนนะครับ
อ่า
ฟุตบอลลอนดอนเขาบอกว่ายังไงราฟาก็ไม่มาเชลซีครับ เหตุผลแรกแฟนเชลซีอาจจะรู้สึกขอบคุณสำหรับแชมป์ยูโรป้าแต่ก็ไม่ได้ผูกพันขนาดนั้น
อืม
เหตุผลที่2ค่าเหนื่อยจากลีกจีนโคตรงาม
ก็
อืม
12 ล้านปอนด์
อย่างที่บอกไป
ใช่
และเหตุผลสุดท้ายสไตล์ของราฟาไม่น่าจะเอื้อกับการที่เชลซีซื้อนักเตะใหม่ไม่ได้
เออ
แต่จริงๆเขาอยู่ที่นิวคาสเซิลน่ะ
ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน
ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันผมว่าข้อ3เนี่ยอาจจะฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
เออ
แต่สองข้อแรกโอเคมีเหตุผล
สองข้อแรกโอเคเข้าใจ
นะครับเทเลกราฟโอ้โหหนึ่งสื่อใหญ่ของอังกฤษนะครับรายงานบอกว่าตอนนี้ดาร์บี้เคาน์ตี้เริ่มหงุดหงิดเชลซีและที่ยังไม่ตัดสินใจเรื่องอนาคตของแลมพาร์ดสักที
ครับ ครับ
ว่าจะเอาหรือไม่เอาคือถ้าไม่เอาพวกเขาพร้อมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้แลมพาร์ดคุมทีมต่อเลย
คือประเด็นหลักๆนะครับที่ดาร์บี้เริ่มไม่ค่อยพอใจก็คือว่าสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเขาจะต้องเตรียมทีม pre-season กันแล้ว
ครับ
แล้วถ้ายังไม่ทราบว่ากุนซือจะเป็นใครอ่ะมันดำเนินการซื้อนักเตะใหม่ยาก
อืม
แล้วก็จะไปยืมตัวนักเตะเก่งๆจากทีมพรีเมียร์ลีกยาก
อืม
ครับ
เพราะถ้าในเมื่อยังไม่รู้โค้ชเป็นใครนักเตะก็คงไม่อยากมา
มันยังไม่รู้ทิศทาง
ถูกไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้โอ้โหทั้งนิวคาสเซิล ทั้งตัวราฟาทั้งเชลซีทั้งดาร์บี้พวกนี้
อืม
นี่
ผมมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ผูกเป็นปมแบบชุลมุนเลย
ครับ
เป็นซาก้าเลย
นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วว่าแลมพาร์ดอาจจะอยู่ในช่วงพักร้อนอยู่
นะครับ
ซาก้า
อืม
ด้วย
นี่คืออะไรนิยาย
มหากาพย์มหา
ต่อเรื่องอะไรเงี้ย
มหากาพย์
กาพย์
เรื่องมหา
มหากาพย์
หากาบอย่างเงี้ย
กาพย์
อืม
อืม
เอาก็ติดตามดูอันนี้เป็นประเด็นเชื่อมโยงนะครับหรือว่า ตามภาษาบ้านเราก็คือเป็นแบบเก้าอี้ดนตรี
แต่โดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมมองว่า
ใช่
ไม่น่าจะพลิกจากแลมพาร์ด ผมว่าราฟาอันนี้เรายังไม่ทราบจริงๆ
แต่สื่อแค่หย่อนชื่อเข้ามาเฉย
เพราะว่าเหมือนกับที่เราดูราคามันห่างกันเยอะมาก
ห่างมากครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็เหมือนที่บอกไปคือแลมพาร์ดพักร้อนอยู่เดี๋ยว week นี้กลับมาแล้วเพราะเชลซีอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมทีม pre-season เหมือนกัน week หน้าเหมือนกันเตรียมนักเตะเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
week นี้น่าจะได้ข้อสรุปแล้ว
อืม
ว่าใครจะเป็นกุนซือคนใหม่
โอเค
คือถ้ามาจริงๆก็ควรจะเปิดตัวแบบโป้งไปเลยให้รู้กันไปเลยมีภาพมีโปรโมทเต็มที่
เชลซี ครับ
นะครับก็อดใจรออีกหน่อย
ครับ
นะ
นะทั้งแฟนเชลซีแล้วก็แฟนนิวคาสเซิลเองด้วย
ครับผม
ครับผม
นะครับ